เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ ที่พระกัญญาวุฒิธรรมคณีในท่านที่กระทรวงศึกษา นะครับ โทรมาสอบถามว่าเรื่องของการรดน้ำศพนะก็ได้นมัสการ ท่านที่ สูงอายุหรือว่า แข้งขาไม่ค่อยดีนั่งคุกเข่าลุกขึ้นนั่งลงลำบากไม่ต้องนั่งนะครับขอให้ยืนได้นะครับ ท่านอาคม เอ่งฉ้วนนะครับก่อนที่จะพลิกผันชีวิตของตนเองเข้าสู่วงการเมือง อดีตก็เคยเป็นครู เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกระบี่ปี 2526 เป็นสมัยแรกนะครับแล้วท่านก็ยังลงสมัครอยู่นะครับ ในระบบบัญชีเป็นผู้สมัคร รับเลือกตั้งนะครับ ท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการ กระทรวงเกษตร ประทานโทษนะครับพระราชทานสมณศักดิ์ พัดยศนะครับ ลง เขาเรียกว่าอย่างไรนะลงท่านนะครับแล้วก็ในพิธี นะครับในพิธีพระพิธีธรรมนะครับพระพิธีธรรม3 วันพิธีธรรม3 วัน ก็คือเริ่มตั้งแต่คืนนี้ครับวันที่2 กรกฎาคม แล้ว จำชื่อไม่ได้นะมหา